คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 16 พฤศจิกายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เช้าวันเสาร์วิเคราะห์กันล่วงหน้าครับการพบกันระหว่างเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors วันนี้ยังคงเปิดบ้านเชสเซ็นเตอร์ 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของเจ้าหมีดุเมมฟิสกริซลี่ โดยโค้ชของเจ้าบ้านสะพานทองยังคงเป็นยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์วันนี้จะได้ดวลกับเชลเลอร์เยนกินส์ครับยังคงทำหน้าที่โค้ชให้กับเมมฟิสกริซลี่เหมือนเดิมครับโดยผลงานเกมล่าสุดของเจ้าบ้านเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับเปิดบ้านเบียดเอาชนะดัลลัสแมฟริกไปได้แบบสนุกครับ 120-117 ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นสตีเฟนเคอร์รีพี่แกงระเบิดฟอร์มเก่งในช่วงท้ายครับกดไป 10 กว่าแต้มครับ โดยในเกมนี้ก็มี 37 แต้มตลอดทั้งเกม 6 รีบาวด์แล้วก็ 9 แอสซิสต์เสริมด้วยโจนาธานคูมินกา 16 แต้ม 5 รีบาวด์ครับส่วนดีแอนโทนีเมลตัน 14 แต้ม 4 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ สุดท้ายสะพานทองเบียดชนะได้แบบสมศักดิ์ศรีครับ โดยทางด้านเมมฟิสกริซลี่ในเกมล่าสุดเพิ่งจบไปแบบหมาดๆครับบุกไปแพ้กับ LA Lakers 123-128 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมในยามที่ไม่มีจาโมแรนครับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ 29 แต้ม 7 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยสกอตตี้พิพเพนจูเนียร์ครับทายาทของสกอตตี้พิพเพนมี 15 แต้ม 3 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์แล้วก็ซานติอาดามาครับ 15 แต้ม 7 รีบาวด์ สุดท้ายเป็นเมมฟิสกริซลี่ครับก็แพ้กับ LA Lakers ไปแบบสนุกในเกมนี้ครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงจากการคาดการณ์เท่านั้นครับต้องขอย้ำครับเป็นคลิปวิเคราะห์ล่วงหน้าฝั่งเจ้าบ้านสตีเฟนเคอร์รีครับวันนี้จะได้ดวลกับสกอตตี้พิพเพนจูเนียร์ครับทายาทของสกอตตี้พิพเพน อย่างไรก็ตามแม้พิพเพนจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลังครับแต่ถ้าเทียบกับพี่แกงก็ยังเป็นรองมากจริงๆชูติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนครับสตีฟเคอร์น่าจะยังคงเลือกใช้ดีแอนโทนีเมลตันดวลกับเจเลนเวลส์ครับดาวรุ่งของเมมฟิสตำแหน่งนี้ก็ชอบดีแอนโทนีเมลตันมากกว่ามาตรฐานของผู้เล่นถือว่าดีกว่า Small forward ครับแอนดรูว์วิกกินส์ครับก็ช่วยทั้งเกมรุกเกมรับดวลกับซานติอาดามาตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสูสีครับแต่ชั่วโมงบินกับทางด้านชื่อชั้นของแอนดรูว์วิกกินส์ถือว่าดูดีกว่า Power forward ครับพี่บัวเขียวโดดเด่นเรื่องของเกมรับจะได้ดวลกับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับนี่ก็เป็นเจ้าพ่อแห่งการรีบาวด์เช่นกันครับเกมรับถือว่าสูสีครับแต่เกมรุกเป็นทางด้านเจเรนแจ็กสันพอมีภาษีกว่าเซนเตอร์คุมวงในครับเทรนส์แจ็กสันเดวิสครับดาวรุ่งที่โดดเด่นในซีซั่นนี้จะได้ดวลกับดาวรุ่งของเมมฟิสครับเซนเตอร์ร่างยักษ์อย่างเจฮัฟส่วนตัวชอบ TJD โดยผู้เล่นที่บาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านเท่าที่เช็คล่าสุดครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเช็คเช้าวันที่ 16 พฤศจิกาอีกครั้งครับส่วนเมมฟิสกริซลี่ครับที่ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนครับก็น่าจะเป็นทางด้านจามูแรนครับส่วนในรายของแบรนดอนคลาร์กแล้วก็เดสมอนด์เบนครับต้องรอเช็ควันต่อวันนะฮะในวันที่ 16 พฤศจิกายนและนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับจากการคาดการณ์เท่านั้นฝั่งเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors ครับถ้าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บในช่วงเช้าครับก็จะส่ง line-up เดิมที่ดวลกับดัลลัสเกมล่าสุดโดยน่าจะนำโดยพี่แกงสตีเฟนเคอร์รีเดียนโทนี่เมลตันแอนดรูว์วิกกินส์เดมอนกรีนและเทรสแจ็กสันเดวิส ส่วนทางด้านทีมเยือนหมีดุเมมฟิสกริซลี่ครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยสกอตตี้พิพเพนจูเนียร์จาเลนเวลส์ซันติอัลดามาจาเรนแจ็กสันจูเนียร์แล้วก็เจฮัฟครับโดย key matchup ในวันนี้ครับสตีเฟนเคอร์รีจะได้ดวลกับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับขึ้นมาเป็นแม่ทัพของเมมฟิสในยามที่ไม่มีจาโมแรนครับโดยสตีเฟนเคอร์รีซีซั่นนี้ 23.9 แต้มต่อเกมครับก็อยู่ในระดับกลางๆครับเปอร์เซ็นต์ field goal 48% โดยจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ของเมมฟิสอยู่ที่ 22.5 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 55% เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการยิงในระยะใกล้ห่วง ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Golden State Warriors กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีโมเมนตัมที่ดีครับเกมนี้ยังคงได้เล่นในเชสเซ็นเตอร์ต่อไปครับการรักษาชัยชนะในบ้านไว้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับส่วน Memphis Grizzlies เองครับก็ยังประกอบด้วยดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่ครับความเก๋านะชั่วโมงบินก็ยังถือว่าน้อยอยู่ครับบุกมาเยือนสะพานทองในวันนี้เป็นรอง7แต้มผมว่าอาจจะดูมากครับแต่น่าจะข้ามฟากได้ยืนฝั่งเคอรี่ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ